เด้อ หันหน้ามา
บ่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  ได้แล้วคือบ่มา
สวัสดีค่ะมื้อนี้พระ เออ
มาเก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด มื้อนี้ก็เก็บเห็ด ยังไปส้มซะก่อนแน่เนาะปะ
โอ้พี่
อยู่ไส โอ้ยอยากไปส้มซะก่อน
โอ้ยบัวส้มมันก็ต้องเก็บแหละ มามามาหาเห็นละหมูหนึ่งหนึ่ง เห็นละหมูหนึ่งมาหามาหา
เจอแล้วเจอแล้ว
มันก็สิเห็นหลายตัวข่อยยังหันนี่เคลียร์อยู่
โอ้ย เพิ่นเอาเบิดแล้วล่ะ
บ้า พี่พี่อยู่นี่นี่
อยู่ข้างไหนอยู่ข้างนี้ ข้างใดข้างใด เขาข้างใดข้างใด มาเด้อมาเด้อ
แต่ว่าผู้ใดสิได้หน่อยหลายๆคนล่ะเพราะว่าเห็นละหมูหนึ่ง
มาหาแล้วหาย เออ มาเก็บน้ำกันไปไหม มาเก็บด้วยกัน
ดึงเลียนหลวด
โอ้ย จะใส่เห็ดเนี่ย
อุ้ยหลายดิ ก็จำ โอ้สปาก
มองได้เนาะ
โน่นเลยวะ
โอ้ยตัว
ตายแล้วมันฟางที่ล่ะ
ตัวกัน
อยู่เป็นคันแท่นี่แหละ
ว่ามันคันแท้หิมมันบ่
อือฮึ ออกจากหันมาอยู่นี่คันแท่นี่แหละ
โอ้
นี่ดิทุกวันนี่นี่นี่เงี้ยเฮ็ดตัวนี้
อืม โอ้นี่ดีบ่ใส่
นี่ดิ
ใส่เลย มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เห็นหอดหัวเห็ดพอดอก โอ้ยมางามเด้
เฮ้ยแหละตั้งพะวออยู่ เป็นหมูอยู่ดิ บัวบัวบัว เคลียร์ได้เรื่อยๆเรื่อย
เบิ่งเบิ่งรุ่น
โอ้ยขอยเห็น กลมลงเป็นหมูขอยก็ เก็บสองสามดอกขอยก็เอิ้นหมูตัวเจ้า โน่นมีลี่เหียนแล้วคุณคุณน่ะ
เห็นสามสี่ดอก โอ้จะหยุดแจอะไรมันมอง
จุ่มอยู่เท่านั้นเลย
ทาย สี่ดอก เด่นสี่ดอก
มาขอยเห็น หมูแม่นยัง ร้อนออกเป็นเรื่อยอยู่แล้ว อุ้ยขอยเห็นตั้งสมรบอยู่ดิ
ตั้งโซโลมันดึงเอาเด้บาง
บัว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 
นี่ดอกหนึง
พี่อุ้ย มันจะดอกยังไงนี่ลุงวันนี่
ใส่ละ ใส่ละ ใส่เบิ้งใส่เบิ้งอืม
โอ้ยมาเออ
เดี๋ยวดอกหนึงเดี๋ยวจิ้มให้เฮาเนี่ยนั่นนั่น นั่นเออจิ้มมา โอเค
โอ้ย โมแม่นขอยเห็น
พอได้ลงคลิปอยู่ดอก
นี่ดิโอ้ยเหยียบดิ
เออ
โอ้ยมันเกิด
อืมอืมอืมเห็นมาเก็บน้ำกัน เอา
แต่ท่าน
มันไปแต่
โอ้ยดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่างนี่ว่างนี่
โอ้ย เก็บเอา
เอาเอาเอา น้ำเข้าไป
อืม
อืมทำนี่ก็โอเคละเห็นนี่
พี่เดี๋ยวโอ้ยลุงวัน ลุงวันลุงวันพี่มาเก็บเอานี่
เอาไปเลยไปเลย
หยุด
มึงเยอะ
หยุด
ให้เขาซะก่อนให้เขาซะก่อนกล้องนั่น
โอ้ย
อย่าเพิ่งดึงเอา
อ่ะเก็บเอามาเก็บเอาลุงวัน
เก็บเอาโลดเก็บเอาโลด
เอา
โอ้ย เก็บเอาเก็บเอานั่น เอา จุดจุด
หยุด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 
หักเบิด
หางหมดนะ
ว่ามันมีอีกพุ่นขี่มาโหลดพุ่นพุ่นนี่ทางหลังเจ้ามันดำมันเห็นมันออกหลายอยู่เด้กูเห็น
มันเนี่ยเนี่ยกระตา
กูเห็นคู่กันแท้น่ะเป็นคืนอยู่
มันก็สิอยู่คู่กันแท้หั่นล่ะ แต่คู่กันแท้ไหนท่าน
อืม ตัวขอยสวงแล้วนะ
มันสิมันดำ มันทายเห็นอยู่บ่เย็นมันดำปานนะ
อืม เห็นแล้วเนาะ เห็นเห็นเห็น เบิดล่ะ
บ่ทายบ่ดอก
นี่ดอกไทยเอาไปสุดดอก
ขั้นคู่เด้อ
อืมอืม
ออก
ปิดซะก่อน โอ้ยหมวกกับพ่อหมวกมัน หมวกกับพ่อหมวกพี่น้องเอ๋ย
อืม
โอ้ย
ก็ได้อยู่
พี่สายเห็ดพี่
โอ้
นี่ดอกสองดอก สองดอก
เพราะว่าจะเขามาเมื่อคืนนี่โอ้หน่อยขึ้นไงอยู่อย่าให้หาเน่า โอ้หวานเนี่ย
หืม
มีรีผ้าเพื่อนดันเรา
<laughs> สองดอก แล้วก็ ตัวเขาไปหมองไม้เลยครับมาทางไม้
ก็ยังสนใจดอกดำๆตัวอยู่
หาป่ามัน
บ่ได้พ่ออ๋อได้บ่เว้ย
เจ็ด
อือ
อืม
เจ็ดดอก
เอาเก็บ
อืม
นับไหวอยู่ดี ยันไปน้ำกล่อง
<laughs>
กล่องบ่เอาดอกกล่อง
โอ้ยมาหน่อยแค่กินเป็นมาเนี่ย
กินเป็นตัว
ถ้าจุดเก็บเอาเบิดมาเย็น
ว่ากับพุ่นตัว
โอ้
เมื่อละหำบ่ยันนี่
อืม
เบิดเจ็ดเจ็ดดอกไปเลย
มันดอกใหญ่ละเด้
หืม
มันเป็นยังไง
ว่าก็
มันคืออึดสิเห็ดนี่
แปลกจริงอ่ะ
เกียคือเก่า
ปีนี้ ฮะ
ไปละกลับไปกลับมาก็เห็นคือเก่า
เกีย อืม
เห็นลงไปลงมาก็เห็น
ของละดอกเท่านั้น เกียมันมีไง เออเกียได้บาท
เคลียร์เลย หันมันบ่เห็นน่ะเหยียบมัน เอาก็เห็นได้ถ้ามันบ่เห็นก็เหยียบเอาตัว ก็เหยียบไปโลดแล้ว อืมถ้าเขาบ่เห็นเด้
ใช้จะฟองมาใช่หรอ
นี่นะหามาใส่กัน
ได้หลายปานนั่นบ่ยัน
นี่ได้ไปตวงนี่ดิ
เมื่อกล้องบ่เห็นน่ะเหยียบไปโลดเด้บ่ได้ลำไรน้ำไผเด้
โอ้คันเท่นี่นะอยากไป ทำไมมันกันนะ
โอ้ยจื้อบ่ได้บ่น้อเจ้านายเอ้ย มันลี่ ถ้าพวกเจ้านี้ข่อยจังสิเอา ไปเสี่ยงไว้อยู่เดี๋ยวนี้
เห็นไว้อยู่ที่สุด
เออเห็นไว้อยู่นี่ว่า เห็นไว้อยู่สิไปเห็นบัตรเปิดนำตัว เออ
อืมคือสิพอใจเลยบาด
อืม
เนาะ
แต่ตัวเปิดให้มัน
บ่บ่เอา
กว้างๆเปิดให้มันกว้างๆบ่
บ่เก็บตัวเจ้าของ
สิเก็บอยู่มันจังคือ
แน่
อยู่ทั้งพื้นพี่ละเจ้าของสิเก็บ
เก็บโลด
ทีหนึ่ง
เพิ่นเห็นอยู่นี่แต่เพิ่นลงทางอยู่ซื่อ
เออเพิ่นเห็นอยู่นี่เนี่ย
อืม
โอ้ยเนี่ย
เพิ่นว่ากันแท้กันแท้เนาะ
ทุนเอาตัวนั้นเอากุ้มใหญ่น่ะเออ
เป็นไงบ้านงามอยู่บ่
งามแต่ว่าก็ โอเค
จะเห็นอยู่นี่แหละนั่นล่ะ
หืม
จะเห็นอยู่นี่แต่ว่ากันแท้
อืมนี่แหละ เก็บเอา
เก็บบ่เบิดละเด้
อย่าได้ไหมนี่สิเก็บ
ก็ยังไข่อยู่เด้
ตัวคันเท่เป็นต้นไม้
อืมโอ้ย
ตัวพัดวงบัดนี่
เออเบิ่งเบิ่งโอ้ยขี้เหอะก็ได้
อืม โอ้ยเฮ็ดจังได มันก็รูปแหน่จักหน่อยอยู่ดอก
อืมอืม อืมเพราะว่าเขาเคลียร์เนาะอ้าวนำเข้าไป
อืม คือนั่นเบิดแต่ความจำ
อืม บ่เบิดง่ายเด้
<laughs> โอ้ย
เลยล่ะยังจักอันล่ะ
นี่
อืม
คือเจ้าเท่านั้น
เด้อส่องมึงตาอีก
โอ้ยฮ้อน
อืมโอ้ ได้เยอะแล้วค่ะ
ถ้าอยู่ที่บน
ไปอีกอยู่บ่พุ่นไปพุ่น
ทาย
โอ้ยผู้มาไหนมัน
อยากนำครับเด้อ
โอ้ยบ้านนี่พี่น้องหิมะ
โอ้
อืม
หิมะโอ้ไม่เฮ็ดบุญแท้
มาผีเด้อบานนี่
อันนี้อันนี้มันถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บซะก่อนผู้นี้
ทั้งผีน้ำทั้งผีน้ำ
ผมบอกว่ามันถ่ายอยู่บ่เศร้า
อืม
อืม
นะพี่บ้านนี้
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนไหม ใจเย็นๆนะพี่ ผู้นี้ก็เก็บตาเถอะ
นี่ ยังมาเศร้าเลย
เจ้าตัวเล่นน้ำ เปิดไว้เปิดไว้ผู้นั้น เบ้ย เมืองบันหอยไปบัน ทายอยู่นี่ซะก่อน เบิ่งยับไปเจ้าคนไปนี่บัน
อืม
มันสิทายได้
เออ
โอเคเลยนี่ไง
พี่ นะแก
นะคะนะคะ
โอ้โหหลายดีจัง มันอยู่กล่องว่าหลายสิวะเนาะ
อืม
<laughs> อ้าว
มันร่วมกันเบิดบ่ดิ
อืม
เออเก็บสวยๆ
อืม นะกะ
นะคะ
เปิดห้าเอาบานนี่
เออ เปิดน้ำบก อึบ
โอ้ยติเห็ดหมุนเนาะ
<laughs>
มึงเนี่ยจะเก็บของไว้ติหมุนบ่ได้
โอ้
โอ้
เออ
ตายตาย
เอา เอา หยิบเอาไปกินไปกินไป กินไป เบิ่งทั้งเพิ่งพุ่น
มีหรอก
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนั้น
สักครู่สักครู่
ที่นี่น้อยๆนึงบ่ทายแล้วหรอกเนาะ
น่ะ
นี่ <laughs> นั่น
เอา คิดว่าสิพวกแกงนี่ดอกบาน
ว่า
บ่ว่าเลย
เนาะ
อืม
อืมบวกว่า
เดี๋ยวเผามาจะเผาได้สิเอาไปถ่ายอยู่ด้วยนะ
ถ้าจะได้เก็บเบิดบ่พอ
พวกนั้นผู้นั้นไหม ยังอยู่บ่ได้เก็บ ร้อนหันเปิดอยู่
เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวอย่ามากกะยา
หือ
อย่ามาอยู่หัน
เดี๋ยวมากก็อย่าบอกสิเอาดอกนี้ใช่ไหม
เอาดู
ฮัลโหล
เอ้านี่ตัวนี้ยันจะบ่ได้
มาของนี้สิ
หัวสัก ยันจะบ่ได้หัวสักกระเทียม
โอ้ยเคียอันนี้ใส่เห็ดเบิดคักหลาย
อืม
มุนเบิดละ
เฮ็ดเบิดเบิดซุแนวนั่นละ เพิ่นว่าสิไปทางพุ่นเพิ่นว่า อย่ามากก็อย่าแล้วๆเพราะว่าวันนี้เว้ย สองดอก
โอ้ได้เก็บใหม่เลยบาด เก็บแต่ของเก่าบนทาดิ
แล้วบ่เอากระโทมานำ
ทำไม
มาใส่เห็ดตัว
เก็บไว้ครับ ก็เก็บเอาข้าวเอาข้าวเลย
หัว
มันเฒ่า
หัวหลุด หัวหลุด
มาพูดเบิดนี้
เคลียร์ไปเคลียร์มากก็สิว่าพ่ออ๋อนี่บ่เจ้าของกันนะ
โอ้ยเคี่ยเรียนอยู่นี่พ่อ
โอ้ยหมุนแอบแอบ
โอ้ยเมียก็เมีย นี่แหละขั้นคู่นี่แหละเคยเห็นนี่
ฮะ
แม่นแหละนี่ เปิดออกเป็นหนึ่งไปฮะ
เห็นหันแหละตัวเขาลงไต่พุ่น อุ้ย จะมันมัก
ตัวจังไหนมันจำบ่ได้เนาะ
จะมัน โอ้ยมาเทียด
นี่บ่
บอกเขาลงไต่เพิ่นเพิ่นแว่เขาไปทางในพุ่น แว่เขาไปทางเทิงโอ้ย คนจะได้มาตัวเก่งแท้
แนวใด
โอ้ย เอาไปทางพุ่นน่ะไม่ใหญ่เพราะว่า
มันออกเลาะมันกิน
กินก็ บ่แซ่บเรื่องกันหรอกนะยะนี่ โอ้ยเว้ย <laughs> คือหมันแต่แนวนี้ คือหมันตั้งแต่อัน อันบ่มีหมู่มีพวกแท้หือ อืมอยู่จังสี่บ่เฮ็ด เฮ็ดอยู่จังสี่บ่เฮ็ด สมางามแท้เจ้านั่น เจ้าก็ซื้อมางามแท้ อืมนี่ อืมงามแท้ เพิ่นได้เครื่องกระตาพุ่น
นี่แล้ว แปลว่าสิบดอกว่าว่า
ไผวะ อืมเก็บเก็บเก็บ
เอาบ่เบิดดอกจ้ะ
เอาบ่เบิดคือว่า
อยู่บ่ได้ให้ดอก หลายตัว
อืมตัวนี้ เก็บไปเลย เอา อืมดอกงามแท้ อืม มาเด้อพี่น้องมาเก็บน้ำเจย่องเด้อ เฮ็ดจังไดจะมาหลายแท้ อืม
โดนนี่เนาะ
อืม มันออกหลายมันก็มันออก โอ้ย สวยมากเลยค่ะโอ้ย อืมยาวไปเลยยาวไปเลย ส่วนโอ้ยหน่อยเปิดขึ้นไปแห้งเยอะ เปิดขึ้นเปิดขึ้น เปิดขึ้นไปเรื่อยๆ อือหือ เนียนเบิดเลย เนียนเบิดเลยหน่อย นี่แต่ดอกใหญ่ๆลูกเลย ใจเย็นๆเฮา อืมไม่เก็บจักบาท อืม อืม ทำกับไปหน่อยเออ เอา คุณตั้งคุณ เออ อืม อืมเฮ็ดจังได๋มาโพดแต่เว้ย อืม
เดี๋ยวเตียงมือด้วย เดี๋ยวนี่นะจ๊ะ
อืม อืม เอาไปเบิดนะ